โอ้ยหมอนหล่น
ตายเป็นยังไงครับ
มันปวดท้องแล้วอะปวดท้องขึ้นอยู่อะ แล้วก็เจ็บปวดหลัง แล้วก็เจ็บหน่วงเยอะอะมันดูเจ็บมากกว่าทุกทีอะแต่ก็ยังทนได้อยู่เหมือนเดิม
ท้อง
แต่ก็เจ็บมากแล้วก็ได้ มันนอนไม่ได้แล้ว
เทียบกับเมนเทียบกับเมนเหรอ
ตอนเจ็บเมนยังเจ็บกว่านี้อยู่ตอนนี้ <laughs> ยังไม่สู้เจ็บประจำเดือนแต่ก็เจ็บเหมือนประจำเดือนเลยอะแล้วมันปวดหลังเยอะอะเขาว่าไงอะคือถ้ามันไม่หายหมายถึงว่า
เจ็บแล้วไม่หายเจ็บแล้วเจ็บไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมีโอกาสใช่
ก็คือต้อง เลื่อยกี่นาทีเลื่อยกี่ชั่วโมง
ให้เรื่อยคือเรื่อยเลย
คือไม่หายอีกต่อไปเลยเหรอ
ใช่
แล้วนี่น้องเจ็บนานยัง
นานอยู่เหมือนกัน
นานเหรอประมาณ5 นาทีเองปะมันจะต้องเจ็บถี่เข้ามาเรื่อยๆไหมคะหายแต่ก็สักพักก็จะเจ็บอีก
ไม่ ก็เริ่มมี
หรือเราต้องชิ่งอาบน้ำแล้ววะตอนนี้ เผื่อมันเจ็บขึ้นเขาว่ามันจะเจ็บขึ้นนะ
โอเค
โอเคไหม มันต้องดีขึ้นแล้วอะ
แต่เดี๋ยวก็อาจจะลองค่อยๆดูแล้วมันก็จะเจ็บ
มันจะเจ็บอีก
ทีๆใช่
ถ้าชีจะคลอดเหรอ
อืม
วันนี้22เหรอ
วันนี้22วันนี้ภารกิจเยอะด้วยก็เลยอาจจะนั่นอยู่แล้ว
โอ้ก็เลยคู่อยู่ ก็เลยอาจจะต้องคลอดวันนี้แหละเพราะว่าต้องไปส่งพ่อไปสนามบินเนาะ
ใครรู้ว่าอาจจะ23เช้าก็ได้
ไม่ชอบเลข23
ไม่ชอบเหมือนกันเอาอย่าพูดดิ <laughs> พูดปุ๊บออกเลยนะ
มันเลขคี่เนาะ อย่าพูด วันไหนก็ได้หมดจ้า25ไหม
อืม
25เด้อโอ้ยมันสิหอดวันละ25กันเลยไป อาบน้ำเตรียมตัวเผื่อคลอดค่ะไม่ลุกไม่ได้ช่วยด้วย
วันนี้ทำอะไรอ่ะ
กระตุ้นมันจะ40วีคแล้วเรายังแบบว่าไม่มีอาการ
เราไม่มีอาการเลย
มีอยู่เราหมายถึงเรามีอาการมาเรื่อยๆแต่มันไม่ใช่อาการที่แบบว่าออกทันทีก็เลยแบบว่าคุยกับน้องแชท
ChatGPT บอกว่าให้นวดข้อเท้าเหรอ
ใช่เป็นอีกหนึ่งอันที่ช่วยกระตุ้นเลยแล้วพี่รู้สึกว่าเอออันนี้มันแบบดูกระตุ้นไม่เยอะมากดูแบบเออเราลองทำได้
อ่ะแล้วเริ่มคลอดคืนนี้ทำไงวะเนี่ย
ด้านในข้อเท้าเหนือกระดูก3นิ้ว
มันต้องตรงนี้ปะข้อเท้าอ่ะ
อันนี้ข้อเท้าอ๋อด้านในอ๋อเออด้านในข้อเท้า
เออแต่พี่จะกดแรงนะเดี๋ยวมัน
เหนือกระดูก3นิ้วก็คือตรงนี้เหรอ
เออเจ็บ
เอา
อุ้ยแต่พี่กดแล้วปวดท้องเลยอ่ะ
ยัง
ไม่หรือน้องน้องลุกขึ้นไปเมื่อกี้
เขาไม่บอกด้วยซ้ำว่าเท้าซ้ายเท้าขวาก็เอาโทษทีเขาบอกให้กดเบาๆอ่านช้า
ก็คือทั้งสองเท้า
<laughs> เขาบอกให้กดเบาๆนะ1 นาทีอ่ะ
ไม่มัน3 นิ้วพี่กับ3 นิ้วจริงมันยังไงอะ
นี่แหละพี่เคยเป็นไม้บรรทัดมาก่อน
เหนือกระดูกใช่ไหม อ่ะฮะอะไรนะเดี๋ยวนะ อ่ะแล้วมีอะไรอีกมีเดินเยอะๆใช่ไหมมีสควอต
<laughs> อื่นๆเหรอ มีเดินมีกระตุ้นน้ำนม
คือบีบให้มีน้ำนมเหรอ
ใช่กินอาหารบางอย่างก็ช่วยกระตุ้นเช่นพวกแบบสับปะรดอินทผลัมอาหารเผ็ดนวดกดจุดจริงๆมีจุดที่ข้อมืออีกอย่างเดี๋ยวนี้หนูจะสบายเกินเดี๋ยวอาจจะ
อะไร เอามาน้องที่ข้อมือหน่อยนะเถอะ
ที่มือจะมีนิ้วระหว่างนิ้วชี้กับนิ้วโป้งตรงนี้แหละอันนี้นวดอ๋อนวดด้วย แล้วเขาก็ไม่บอกนะมือไหน
ก็ทั้งสองมือ
สบายไหม
ระหว่างนิ้วชี้นิ้วโป้งคือตรงนี้เหรอ
อืม
มันจะไปเกี่ยวกับมดลูกได้ไงวะเนี่ยงง
ไม่รู้อะแต่ก็ดูจะแบบกระตุ้นน้อยสุดแล้วไงเราก็เริ่มแบบเพราะพรุ่งนี้ยัง24เดี๋ยวให้ออก25
เออเจ็บ อะไรประมาณนี้มาดูกันว่าเป็นผลหรือเปล่าก่อนวันนี้23พรุ่งนี้24วันถัดไป25มาดูกันว่าอยากคลอด25มันจะได้คลอดจริงไหม ความงงคือจะกลับบ้านวันนี้วันที่
ที่24
24เลิกอยากคลอด25แต่ลูกยังดูทรงสมัยคลอดคือเขาบอกให้เดินกระตุ้นใช่ไหมแล้วคือตอนนี้จะเย็นละเมย์ก็ยังแบบชิลๆอยู่พี่จอดให้ลงเดินกลับบ้านหนึ่งสองแม่บอกไปไหว้ศาลตายายเร็วไปขอหรอ ไปทำอะไร
ขอให้ออกง่าย
ให้เขาออกก่อนตอนนี้คือเขาดูท่า
เออก็นั่นแหละ
เขาสร้างบ้านอยู่ในท้องดิฉันหรือเปล่าเดี๋ยวขออนุญาตขอศาลตายายก่อน ต้องเป็นเอียงอะ
ลงรถมา
ว่า
ให้กำลังใจ
ดูเอาเดินกระตุ้นคลอดเขาไม่รู้เขากระตุ้นกันกี่วันนะแต่เราวันสุดท้ายเลยแล้วประเด็นคืออะไรรู้ป่ะนั่งรถมาดิฉันปวดท้องอึคือเขาก็ปล่อยให้ดิฉันเดินจะใช่ว่าดิฉันจะได้เข้าห้องน้ำกี่โมงวะเนี่ยก็ไม่รู้นะว่าปวดท้องอึนี่จะเท่ากับจะอึหรือจะคลอดหรือยัง
จะ อึจริงหรืออึปลอม
นี่เราต่อเราก็ลุ้นกันเขาบอกให้เดินเยอะๆเดินกลับบ้านไปเลยไปค่ะทางกลับบ้านประมาณโลนึงไหม
ไม่ถึง
ไม่ถึงเลยเนี่ย
ใช่
น่ากลัวมากเหมือน stalker อะไม่ใช่อันนี้ไหมงงเดี๋ยวดูกันว่าสิ่งที่เรากระตุ้นคลอดทั้งหมดในวันนี้เป็นผลหรือไม่นะคะไปค่ะ
อันนี้สิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนเหมือนกัน
คืออะไร
เดินขึ้นลงบันได
เอ้าทำไมหนูถึงไม่เคยทำการขึ้นรถพี่ปิดไฟทำไมอ่ะ
ระหว่างวันเปิด
โอ้ย
อ้าวลงแล้ว
ลงมาให้ขึ้นมาทำไมมันยาวสุด
พอแล้ว
มันเหนื่อยจังวะ พอยังอ่ะ
พอแล้วสักรอบไหมล่ะ
อันนี้ว่ามันก็ได้แถมให้ ป้าขาลอยเลยดิพี่นิกไม่แล้วถ้าจะเบ่งมันไม่มีแรงเบ่งยังไงทีนี้
ไม่คลอดให้รู้ ลูกไม่คลอดก็ขี้คลอดแหละแล้วนี่ เชื่อฟังเกินไงคุณลูกบอกไงได้อย่างนั้น
ทุกคนคะอัปเดตหลังจากที่พยายามเร่งคลอดทั้งหมดแล้วนั้นผลลัพธ์วันนี้ก็คือกริบไม่ได้เป็นผลแต่อย่างใดก็เลยคิดว่าสงสัยลูกจะยังไม่อยากออกแต่ว่าเดี๋ยววันนี้มีไปพบคุณหมออยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวคุยกับคุณหมอเอาว่าเราจะยังไงต่อแต่ตอนนี้เมย์กับพี่นิกเริ่มสับสนแล้วว่าเอ๊ะหรือเรานับสัปดาห์กันผิดตั้งแต่แรกหรือเราจดจำรอบเดือนหรือเราจดจำอะไรเราผิดไปตั้งแต่แรกทำให้ทุกอย่างมัน ไม่ยังไงดีไหม กินอยู่แค่ละ อันนี้ก็กินแซ่บเกินกินย้อมใจไม่ได้กินฉลองนะกินย้อมใจเพราะว่าคือทุกคนอยากเห็นหน้าลูกเต็มแก่ละแต่ว่าไม่เป็นไรคือตอนนี้ถ้ามันเป็นอย่างที่เมย์กับพี่นิกเข้าใจว่านับผิดอ่ะก็คือนับเร็วเป็น1สัปดาห์ตอนนี้อาจจะแค่39สัปดาห์นะคะทุกคนไม่ใช่40สัปดาห์เป็นแค่การคาดการณ์มันเขาเรียกว่าอะไรแม่มันเหมือนคนไม่
คือ
มันชิลมากเลยเหรอ
จะบอกอยู่
จะคลอดแหละไม่คลอดแหละแต่ว่าตอนนี้เมย์ก็คืออาการมันไม่มีแบบทีท่าเลยอะคนขนาดแบบทำทุกอย่างมาขนาดนี้แล้วอะมันยังไม่
ตื่นมาตาใสๆเลยแบบ
เมื่อคืนกะแล้วว่าไม่ได้นอนแน่สรุปหลับแซบตื่นมา8 โมงเช้างงเอากะว่าจะตื่นกลางดึกน้ำค่ำแตกไหมท้องแบบน้ำเดินปวดท้องแล้วนะหลับสบายดีเลยตื่นแซบเลย
แล้วเมื่อคืนหนูหลับอ่ะ คือหนูนอนดิ้นทั้งคืนเลยหรือว่าพี่
เอาหนูนอนดิ้นเหรอ
เออพี่ก็ลุ้นนอนไม่หลับเพราะว่ากะว่าแบบเมื่อไหร่หนูจะแบบหนูลุกมาแน่หนูจะลุกมาปลุกเมื่อไหร่หนูจะนั่งเมื่อไหร่เพราะหนูขยับตัวไปขยับตัวมาบ่อยอยู่อะไรเงี้ย
แม่กับพี่นิกเละวิ่งลงมาแล้วโอ๊ยจะเคาะประตูไหมเนาะ
นี่ก็รอให้เคาะประตูทุกคนอยู่ด้วยความแบบคาดหวังเกินอะไรเกินก็วันนี้ก็เลยชิลๆจอยๆเดี๋ยวไปกินเคฟฝรั่งเศสละไปคาเฟ่แล้วก็ไปหาหมอแล้วก็ไปกินข้าวจบรีวิวค่ะยังไม่คลอดบันทึกวันที่ 25 กุมภา
ไปกันต่อ
มหาฤกษ์มหาชัยมงคลของเราไม่ออกไปกันต่อ นะคะ
ขบวนก็เลิกดีหมดนะ
แต่อยากเห็นหน้ายัง
อยากเห็นละ
เป็นไงครับตอนนี้
อะไร คือเมย์มาตรวจภายในใช่ไหมทุกคนแล้วก็เพื่อจะตรวจว่าแบบพร้อมจะคลอดลูกยังเพราะมันครบสัปดาห์คลอดแล้วแล้วก็ต้องช็อกกระด้าวเพราะว่าหมอบอกว่าปากมดลูกยังไม่เปิดเลยอะแล้วก็คือหัวลูกอะก็ลงมาที่เชิงกรานแล้วแต่ว่ามันไม่ได้มุดอุ้งเชิงกรานแบบเตรียมคลอดขนาดนั้นแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะคลอดธรรมชาติเองยากคลอดธรรมชาติเองไม่น่าจะเกิดขึ้นกับเมย์อะไรประมาณเนี้ย
น่าจะเกิน41เป็นต้นไปแน่ๆเลยแบบ
ซึ่งไม่ มันอาจจะต้องเกิน 41 สัปดาห์ซึ่งมันไม่เหมาะแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็คือเด็กอยู่ในท้องนานเกินกว่า
เสี่ยง
40 สัปดาห์มันก็จะไม่ดีแล้วแล้วก็อาจจะเลือกเป็น option แบบผ่าคลอดไหมอะไรอย่างเงี้ยหรือเราจะรอให้มันครบ 41 แล้วก็ไอ้นี่แต่ว่าถามหมอแล้วว่าดูทีท่าวันเนี้ยที่ตรวจปากมดลูกที่มันยังไม่ใกล้เปิดเลยอะก็โอกาสจะ 41 สัปดาห์แล้วปากมดลูกเปิดแล้วคลอดธรรมชาติเองก็ยังน้อยอยู่หมอว่าก็น้อยน้อยมากๆอะไรเงี้ยก็เลยช็อกอยู่แล้วก็เรื่องวันผ่าคลอดอีกเพราะว่า
เพราะว่าเลิกที่ได้มาก็เริ่มเลยไปหมดแล้วอีก
แต่ถ้าจะมีก็คือวันพรุ่งนี้เลยอยู่ดีๆก็ต้องผ่าพรุ่งนี้เลยกับไม่งั้นก็เดือนหน้าเลยก็เลยเอ้าเดือนหน้าก็นานอีกพรุ่งนี้ก็เร็วไปก็เลยงงก็คือไม่งั้นถ้าผ่าคลอดวันพรุ่งนี้คืนนี้ไม่ต้อง admit ปะ
ใช่
ก็อาจจะต้อง admit คืนนี้อะไรอย่างนั้นอ่ะงงอ่ะมันเหนือคาดเกินเพราะไม่คิดว่าลูกจะไม่มุดอุ้งเชิงกรานอ่ะหมอว่าลูกอ่ะน่าจะหัวใหญ่แบบตัวใหญ่อะไรเงี้ยเลยแบบมุดแล้วมันยังไม่ลงมาต่ำอ่ะมันยังลงมาไม่ต่ำพอที่จะแบบเกิดการคลอดธรรมชาติได้โดยธรรมชาติเร็วๆนี้ซึ่งมันจะช้ากว่านี้มันไม่ควรแล้วไงฉันว่าฉันพูดวกวนอยู่นะแต่ว่าเดี๋ยวว่าไงว่ากันเพราะว่าตอนนี้มีเวลาอยู่ประมาณชั่วโมงนึงในการตัดสินใจต้องรีบขึ้นไปแจ้งคุณพี่พยาบาลว่าแบบอยากจะคลอดวันพรุ่งนี้เลยไหมเลยเหรอคลอดพรุ่งนี้เลยเหรองงอ่ะ
หัว เอาเราก็พร้อมอยู่แหละ ของพร้อมใจพร้อมหรือเปล่าอีกอย่างหนึ่ง
ของพร้อมแต่ใจอีกเรื่องหนึ่ง <laughs> ไม่ได้เตรียมใจมาก็ขนาดคุยกันนั่นเนี่ยว่าเดี๋ยวมาคลอดเดี๋ยวมาคลอดเลยแต่คิดว่าจะคลอดธรรมชาติไงก็เฉียดคลอดธรรมชาติไงแต่ว่าไม่เป็นไรสรีระร่างกายคนเรามันก็แตกต่างกันออกไปมั้งเดี๋ยวไว้อัปเดต
อ่ะ ใช่ เรื่องราวก็ดำเนินมาถึงตรงนี้
โอเคค่ะ บทสรุปของวันนี้ค่ะทุกคนก็คือว่าเรากลับมาจากที่โรงพยาบาลแล้วนะคะแล้วก็ตัดสินใจกันแล้วว่าเมย์จะเปลี่ยนการคลอดเป็นแบบวิธีการผ่าตัดคลอดนะคะเมื่อกี้ที่โรงพยาบาลอาจจะคุยไม่รู้เรื่องทุกคนอาจจะช็อกอยู่แต่โดยสรุปรวมแล้วอ่ะก็คือปัญหาหลักๆของเมย์แล้วนะคะก็คือว่าตอนนี้เมย์อายุครรภ์อ่ะครบ40สัปดาห์แล้วมันควรที่จะแบบต้องคลอดได้แล้วแต่ถ้าแบบอยากจะรออีก1สัปดาห์ได้ไหมก็รอได้แต่ว่าถามว่าความปลอดภัยอ่ะจริงๆก็เขาเรียกว่าอะไรเริ่มเสี่ยงแล้วนะคะถ้าอยากจะคลอดธรรมชาติคราวนี้หมอเขาก็เลยตรวจภายในตรวจปากมดลูกเพื่อจะช่วยดูถึงแบบว่าเปอร์เซ็นต์การคลอดว่าจะคลอดธรรมชาติเองได้ไหมหรือว่าปากมดลูกเนี่ยจริงๆมันควรจะเปิดได้แล้วนะคะแบบสักนิดสักหน่อยก็ยังดีเพราะว่าปากมดลูกมันก็จะนำไปสู่การแบบคลอดธรรมชาติที่แบบสำเร็จเสร็จสรรพอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะปวดท้องคลอดใดๆตามประสาคนจะคลอดลูกใช่ปะซึ่งวันนี้ที่เมย์ไปตรวจอ่ะก็คือปากมดลูกชีไม่เปิดเลยหมอบอกว่าแบบดูไม่ใกล้เคียงจะเปิดเลยเพราะว่าหมอเหมือนน่าจะล้วงเข้าไปแบบไปจนถึงปากมดลูกแล้วก็ค้นพบว่าหัวเด็กอะลงมาไม่ต่ำพอที่จะทำให้ปากมดลูกเปิดอะคือเหมือนแบบหัวเด็กใหญ่เกินแล้วแบบอุ้งเชิงกรานมันอาจจะเล็กเกินอะไรเงี้ยหัวเด็กมันไม่ได้ลงอุ้งเชิงกรานแบบต่ำพอที่จะคลอดธรรมชาติได้ประมาณเนี้ยทุกคนมันเรื่องราวเป็นเรื่องของแบบถ้าในแบบปัญหาก็คือมันเป็นเรื่องของขนาดศีรษะเด็กกับอุ้งเชิงกรานมันอยู่ในท่าที่ไม่ได้พร้อมจะคลอดธรรมชาติขนาดนั้นกับไม่ได้สัมพันธ์กันขนาดนั้นเมย์ก็เลยงงว่าอุ้งเชิงกรานเมย์เล็กกว่าแต่เราก็ไม่รู้มันเป็นกระดูกข้างในอ่ะทุกคนเมย์ก็ไม่รู้แต่คือเด็กกลับหัวมาแล้วเมย์ก็เลยมีอาการเจ็บหน่วงช่วงล่างอยู่แต่แค่ชีกลับมาแบบไม่ต่ำพอคือชีหัวสูงคือชีเป็นคนหัวสูงตั้งแต่อยู่ในท้องก็เลยคลอดธรรมชาติยากก็คือถามคุณหมอแล้วนะคะว่าแบบถ้าอยากจะคลอดธรรมชาติอยู่อ่ะต้องยังไงอะไรเงี้ยก็คือคุณหมอเขาแนะนำว่ารออีก1อาทิตย์แต่ถามว่าพอรออีก1อาทิตย์แล้วอ่ะโอกาสที่จะแบบเด็กลงมาต่ำกว่านี้ไหมอะไรไหมหมอบอกก็ยากศีรษะของลูกอ่ะใหญ่เกินไปนิดชีศีรษะใหญ่กว่าอุ้งเชิงกรานอะไรอย่างเงี้ยมันเลยลงมาได้เท่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็เลยเป็นเรื่องราวของแบบน่าจะคลอดธรรมชาติแบบยากอยู่อยากรอก็รอได้แต่ว่าก็เริ่มเสี่ยงแล้วก็ไม่ค่อยปลอดภัยเพราะว่าอายุครรภ์มันเกินแล้วไงทุกคนมันเกินแบบ40สัปดาห์แล้วอ่ะมันก็อาจจะแบบไม่ได้น่าเสี่ยงมากก็ให้ตัดสินใจซึ่งเมย์กับพี่นิกคุยไปคุยมาเราก็เลยแบบ
อืม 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 อืม
เนาะก็เลยตัดสินใจว่างั้นก็ผ่าคลอดละกันเพราะว่าจริงๆก่อนหน้านี้เมย์เคยตั้งใจว่าเมย์จะผ่าคลอดก่อนอยู่แล้วล่ะแล้วเมย์ก็เปลี่ยนใจเป็นคลอดธรรมชาติแล้วก็ทำใจมาสักพักกับการคลอดธรรมชาติจนแบบมีแรงฮึบที่จะคลอดธรรมชาติจนกระทั่งมาวันนี้ต้องเปลี่ยนมาเป็นผ่าคลอดอีกรอบหนึ่งก็เลยตอนนี้ต้องใช้เวลาในการนอนทำใจนะคะ
ต้องทำใจอีกทีหนึ่งทำใจไปมาหลายรอบปวดท้องลูกคลอดคืนนี้อีกก็ต้องทำใจ
ต้องทำใจอีกหนึ่ง ก็สวย ดิฉันช็อกเหรอเพราะว่าแบบคุณหมอแบบตรวจแบบภายในอ่ะทุกคนเขาก็บอกว่าบางคนก็บอกว่ามันมีโอกาสไปกระตุ้นการคลอดได้อะไรอย่างเงี้ยแต่คุณหมอก็บอกอยู่ว่าแบบยากยากยากไม่น่าจะแบบได้อะไรเงี้ยเพราะว่าดูจากสรีระดูจากศีรษะลูกดูจากอุ้งเชิงกรานเมย์อะไรเงี้ยแล้วก็ดูจากทีท่าทั้งหมดก็คืออย่างที่ทุกคนเห็นว่าเมย์ดูชิลมากแบบเมย์ดูแบบเดินเหินสะดวกชีดูท่องเที่ยวชีดูแบบ
ยาก
happy enjoy เพราะว่ามันชิลจริงๆทุกคนคือมันแบบมันก็เจ็บหน่วงแต่มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นมันก็เดินไหวอะไรเงี้ยซึ่งเมย์รู้สึกว่าหลายๆคนเขาจะเดินไม่ไหวปะวะอะไรก็ไม่แน่ใจแต่ก็เลยรู้สึกว่าชิลก็เลยได้ชิลจริงสมใจเพราะว่าลูกก็เลยไม่ออกเลยลูกก็ชิลเหมือนกัน
ขอชิลบ้างลูก
ลูกก็คือขอชิลอยู่ในท้องเหมือนกันอะไรเงี้ยก็เลยเป็นบทสรุปของวันนี้ซึ่งถามว่าตอนนี้ก็คืออยู่ในช่วงแบบว่าปรับจูนสภาพจิตใจตัวเองอยู่เพราะว่าเมย์จริงๆแบบอยากคลอดธรรมชาติมากเพราะว่าทั้งเรื่องพักฟื้นเรื่องดีต่อลูกด้วยเรื่องอะไรด้วยใช่ไหมแต่ว่าก็หลังจากที่บอกเล่าเรื่องราวในIG
เออ
ไปแล้วก็ในเพจทุกคนก็มาให้กำลังใจเยอะแล้วก็แบบทุกคนก็เล่าประสบการณ์ของตัวเองแล้วก็มีคนพบว่าคนอยู่ในแบบสภาวะเดียวกันกับเมย์เยอะมากที่แบบว่าอุ้ยลูกกลับหัวแล้ว
ลูกศีรษะใหญ่เกินไปออกไม่ได้เหมือนกันค่ะ
อะไรเงี้ยต้องเปลี่ยนเป็นผ่าคลอดเหมือนกันมีหลายคนมากที่วางแผนจะคลอดธรรมชาติแล้วพอถึงเวลาไม่สามารถคลอดธรรมชาติได้ต้องจบด้วยการผ่าคลอดก็มีเยอะอยู่ก็เข้าใจถึงความ fail นั้นคือเราตั้งใจมากเราจะคลอดธรรมชาติแต่ว่ามันแบบมันบ่ได้ก็เลยเป็นความ fail ลึกๆก็มันก็มีข้อดีอื่นๆอยู่มันก็ไม่ได้มีแต่ข้อเสียอย่างเดียวนึกออกปะแล้วก็หลายๆคนก็บอกว่าเฮ้ยผ่าตัดคลอดมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นมันก็โอเคอยู่นะมันชิลดีมันแบบมันก็โอเคนะแผลมันไม่ได้เจ็บมากคือหลังๆมันก็กลัวเจ็บแผลมากเลยทุกคนเพราะว่าแผลผ่าตัดเนาะมันก็ใหญ่อะไรเงี้ยแล้วมันก็แบบน่าจะต้องพักฟื้นแล้วก็แบบร่างกายมันก็อาจจะแบบอาจจะฟื้นฟูได้ไม่เหมือนเดิมเหมือนคลอดธรรมชาติหรือเปล่าเพราะว่าไม่ผ่าตัดเส้นติ่งแบบ2กล้องอะหลายเดือนนะก่อนจะรู้สึกแบบกลับมาเป็นปกติอะอันนี้คือแบบมีดกรีดยาวแล้วแบบดิฉันต้องเจ็บปวดไปอีกเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมก็เลยแบบใดๆแต่ไม่เป็นไรทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้ว
อืม คุณลูกอาจจะเป็นคนเลือกนี้ก็ได้เออแบบนี้ด้วยกันคุณแม่
ท้ายสุดแล้วอ่ะพอผ่าตัดคลอดเราก็เลยมีฤกษ์ไงจากที่เป็นคนไม่มีฤกษ์มีดวงเราก็เลยอ่ะเอาฤกษ์มากางดูสักหน่อยเหลือวันไหนบ้าง
อ่าอ่า ปรากฏ
เหลือวันพรุ่งนี้ <laughs> คือมันเหลือวันพรุ่งนี้กับประมาณแบบสัปดาห์หน้าแต่เมย์ก็รู้สึกว่าสัปดาห์หน้ามันนานเกินไปคือผมทำใจต่อไม่ไหวแล้วแล้วก็สัปดาห์หน้ามันใกล้เคียงกับช่วงอายุครรภ์ที่มันแบบคือมันจะ41 อะไรอย่างเงี้ย
ใช่เราไม่รู้ว่าระหว่างนี้อาจจะแบบเกิดเรื่องไม่ดีหรืออะไรก็ได้
ใช่ ใช่แล้วระหว่างนี้มันก็อาจจะเกิดแบบอะไรต่างๆใดๆแบบเด็กน้ำคร่ำน้อยลงหรือว่าเด็กกินน้ำคร่ำสำลักขี้เถ้าอะไรไม่รู้เมย์ก็ไม่แน่ใจแต่ว่าหลายๆคนเขาก็บอกมาว่าเอ้ยถ้าทารกอ่ะพอเกินกำหนดแล้วปล่อยไว้นานเกินอ่ะก็อันตรายนะจ้าอะไรอย่างเงี้ยก็เลย
อืม
มันครบกำหนดแล้วแล้วก็อันนี้จริงๆก็ปรึกษาหมอแล้วด้วยว่าแบบควรรอไปถึงใกล้ๆแบบ41สัปดาห์ไหมเป็นประโยชน์ไหมหมอก็บอกว่าแบบไม่ค่อยได้เป็นประโยชน์แล้วคือถ้าเด็กครบกำหนดควรจะออกก็ควรจะออกแล้วคือยื้อต่อไปก็ไม่ได้ทำอะไรให้มันดีขึ้นเท่าไหร่
อืม ไม่ได้ เออก็คือไม่ได้โตกว่านี้แล้วไม่ได้แบบ
ใช่คือการเจริญเติบโตของทารกก็คือชะลอตัวแล้วตั้งแต่ช่วง40สัปดาห์มีความเสี่ยงมากขึ้นด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเชื่อคุณหมอก็เลยตามนั้นก็เลยเป็นเรื่องราวของการจะคลอดลูกแบบใดแบบนี้ค่ะแบบที่ตอนแรกคิดว่าจะผ่าคลอดเสร็จปุ๊บเปลี่ยนใจจะไปคลอดธรรมชาติทำใจอยู่นานจนกระทั่งพอจะคลอดธรรมชาติปุ๊บคลอดไม่ได้เลยกลับสู่การผ่าคลอดนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆเนาะลูกเนาะ
อ่ะ อืม จริงหรือลูกสาวเขาจะตามใจหนูเป็นพิเศษ
ไม่หนูอยากคลอดธรรมชาติไง
ไม่ก็แบบว่ารู้จิตใจรู้ใจแม่ตั้งแต่แรกแล้วไง
เขาก็บอกว่าคลอดแบบผ่าตัดคลอดอะก็สบายดีเด้ว่าสั้นไม่เจ็บอย่างที่คิดอะไรอย่างเงี้ยเจ็บแผลแบบไม่มากหรอกก็อดทนเอาว่าสั้น
เออ แล้วก็แบบไม่ต้องมีความตื่นเต้นมากไม่ต้องแบบว่ามารอลุ้นมาก
ใช่ทุก อย่างก็คืออยู่ในการควบคุมแล้วก็เราไม่ต้องแบบว่ารอลุ้นจังหวะน้ำคร่ำแตกน้ำเดินปวดท้องปวดบิดใดๆปวดหน่วงใดๆก็อาจจะข้ามจากตรงนี้ปวดอยู่นะคือตอนนี้งงมากคือหลังจากที่หมอตรวจอะไม่รู้สึกว่าลูกดิ้นแรงแบบรุนแรงมากเลยอะคือตอนนี้เมย์นั่งกุมท้องเลยแบบมันถีบรุนแรงมากคืออยู่ดีๆจะออกคืนนี้ไม่ได้นะลูกผมดิวกับโรงพยาบาลไว้แล้วคือผมจองห้องผ่าไว้แล้วนะลูกลูกจะมาคลอดธรรมชาติตอนนี้บ่ได้ดิก็เดี๋ยวขอตัวไปพักผ่อนนี้ก็ได้กลับบ้านมาแบบเตรียมของที่บ้านอีกหนึ่งแมททั้งที่รู้สึกว่าตัวเองเตรียมไว้เยอะแล้วแต่ก็รู้สึกว่าบ้านยังไม่พร้อมเหมือนกันนึกออกปะรู้สึกว่าบ้านมันต้องเข้าที่เข้าทางกว่านี้เพราะว่าเมย์ก็ไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจว่าจะคลอดวันพรุ่งนี้ทุกอย่างมันฉุกละหุกประมาณนึงอยู่เหมือนกันแล้วก็เลยกลับมาจัดบ้านอีกนิดนึงนะคะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ไป คลอดที่โรงพยาบาลตอนเช้ากัน ซึ่งจังหวะคลอดคือเราได้คิวเป็นตอนเที่ยงเนาะก็เดี๋ยว admit โรงพยาบาลตั้งแต่เช้า แล้วเดี๋ยวเป็นยังไงไว้ติดตามคลิปหน้าแล้วกันเนาะเพราะว่าคลิปนี้มันเรื่องราวมันสับสนปนเปมันเหมือนจะคลอดก็ไม่คลอดมันเหมือนจะไม่คลอดอยู่ดีๆก็กลับมาจะมาคลอดหรืออะไรก็ไม่รู้ก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกัน ถ้าได้เจอกันเอาก็ได้เจอแต่ว่าเดี๋ยวว่ากันเพราะว่าพรุ่งนี้เป็นยังไงไม่รู้ผมตื่นเต้นมากโอเค ทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกคนวันนี้ก็ขอบคุณที่แบบอยู่ตื่นเต้นกันมาตั้งแต่ต้นคลิปนึกว่าจะได้คลอดแล้วสรุป
ได้
เด็ก <laughs> งงกันเลยทีนี้อ่ะโอเค ไว้เจอกันใหม่ วันนี้ขอตัวไปพักผ่อนเตรียมคลอดพรุ่งนี้แล้วนะคะ
ครับ
ขอบคุณทุกคนแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่แบบคอมเมนต์ให้กำลังใจในส่วนของฝั่งผ่าคลอดเพราะว่าก็ช่วยให้เรามีกำลังใจขึ้นมาอีกเยอะมากโขเลยที่จะสู้กับวันพรุ่งนี้
ไป
ไป
พร้อมอันนี้ก็ใกล้แล้วนะวันนี้จริงๆวันนี้ก็
พร้อมแต่ จริงๆวันนี้มันตีกว่าแล้วตี 1ตี 2แต่ว่าผมไม่รู้ผมจะนอนหลับไหมด้วยตอนนี้ตื่นเต้นเกิน
แต่เมื่อก็หลับปุ๋ยอยู่นะวันก่อน
ไม่แต่นี้ไม่เหมือนกันเลยอันนี้ตื่นเต้นมากนี่ตื่นเต้นมาก
เป็นปะ โอเค
บ๊ายบายค่ะทุกคนขอบคุณค่ะ
ได้ครับขอบคุณครับ แต่ก็ดีหมายถึงว่ามันก็ทำใจดี
คลิปหน้าไว้เจอกัน ทำใจเลยทำใจไม่ทันเนี่ยเรื่องมันเกิดเร็วมากเลยอะทุกอย่างมันแบบเปลี่ยนไปไวมากเลยอะ
อะไร วันนี้จะเป็นวันที่เราได้อยู่กันสองคนวันสุดท้ายแล้วนะ
โอ้ยคือพี่ไม่กะว่าจังหวะลูกนอนเราก็จะอยู่กันสองคนเนี่ยเหรอ
<laughs>
มันทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไปตลอดกาลแล้วเหรอ
ใช่ใช้ชีวิตด้วยกันสองคนไงอันนี้เราก็สองคนพัดวัน
คือน้องไม่แน่ใจว่าอันนี้คือพี่แบบบิวให้กำลังใจหรือบิวแบบทำให้น้องแบบเครียดกว่าเดิม <laughs> มันแบบมันกังวลกว่าเดิมอยู่นะ
<laughs> ไม่ก็แบบว่าข้อธรรมชาติเราก็จะไม่รู้ไงว่าเวลานั้นคือเมื่อไหร่ตอนนี้เรารู้แล้วไง
ว่าเมื่อไหร่ เครียดเหมือนเดิม
โอเค
โอเค
<laughs> ก็มีความสุขไปไงทุกวันแค่นี้แหละบาย
ของพี่ ไม่พี่อะเอื้อมไปจุด
พุงโป่ง ฟุบแล้วก็หายไปเลย
ไม่ไหวแล้วอะน้องก้มไม่ได้น้อง ท้องปู
บาย